สวัสดีครับนักเรียนครับต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ในสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมรายวิชาสังคมศึกษาครับ ชั้นป หก โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตงยะลานะครับ คุณครูผู้สอนนะครับคุณครูคุณวัฒน์เป็นสงครามครับเป็นผู้สอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สาระที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือสาระที่สามเหมือนเดิมเลยนะครับสาระนี้ก็จะมีเนื้อหาที่เยอะหน่อยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย นักเรียนน่าจะเรียนในรูปแบบออนไลน์ที่เป็นวิชา สังคมศึกษาในสาระเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสาระที่สำคัญสำคัญด้านหนึ่งนะครับของในหน่วยการเรียนรู้ของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับแน่นอนเรายังอยู่ในเรื่องของความเข้าใจและก็การบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภค การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่ารวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพนะครับ ที่เราจะเรียนวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้านั่นเองนะครับดูจากรูปนี่นะฮะน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าความหมายเป็นเช่นไรหรือเขาให้มาเพื่ออะไรนะครับ มาดูแผนการสอนกันก่อนดีกว่านะฮะแผนการสอนวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อผู้ผลิตนะครับ เป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรให้เป็นสินค้าและก็บริการผู้บริโภคเนี่ยก็คือ บุคคลหรือกลุ่มบุคคลซึ่งเป็นผู้ใช้สินค้าและก็บริการเพื่อสนองความต้องการอีกทั้งทรัพยากรมีปริมาณที่จำกัดเนี่ยควรจะใช้อย่างประหยัดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดละครับ สำหรับจุดประสงค์ในครั้งนี้นะครับก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถจะอธิบายความหมายของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าได้นะครับแล้วก็วิเคราะห์เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าในบรรจุภัณฑ์ได้ที่สำคัญก็คือเห็นคุณค่าและก็ความสำคัญของการเรียนเรื่องของเครื่องรับรองคุณภาพสินค้านะครับหรือว่าเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้านั่นแหละนะครับส่วน การวัดผลนะครับก็จะมีใบงานเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเรื่องใบงานเนี่ยเดี๋ยวจะขอพูดในช่วงท้ายนะครับว่าการส่งอัตราการส่งอะไรต่างๆของในชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยเป็นเช่นไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาถึงเรื่องนี้แหละครับ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าครับ จุดประสงค์เนี่ยครูแจ้งไปแล้วนะครับ ทีนี้มีคำถามชวนคิดนะครับ มีด้วยกันสามคำถาม เราจะไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็จดไปพร้อมๆกัน นักเรียนเคยเลือกสินค้าด้วยตนเองหรือไม่ อันนี้ตอบเคยหรือไม่เคยเท่านั้นแหละนะครับ อันต่อมานักเรียนมีวิธีการในการเลือกซื้อสินค้าให้ปลอดภัยต่อตัวเองอย่างไร อันนี้ต้องอธิบายนะครับ ไม่ใช่บอกว่าก็เลือกอะไรง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ต้องบอกนะครับว่าเราสังเกตอะไร เราดูจากอะไรบ้างนะครับ อธิบายมานะครับ สุดท้ายนักเรียนรู้จักเครื่องหมายรับรองสินค้าอะไรบ้างครับ บอกชื่อมันได้เลยนะครับว่าชื่อนั่นชื่อนี่นะครับ ที่เรารู้จัก เอาที่เรารู้จักนะครับ มากที่สุดเนี่ยก็จะมีคะแนนพิเศษให้ เอาตอนนี้ให้เวลาในการจดสามโจทย์นี้นะครับ ตอบในกระดาษรายงานนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ถือว่าเราได้จดกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยเราสามารถที่จะทบทวนได้นะครับ ทบทวนได้ โดยการที่จะดูคลิปซ้ำนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้านี้ แล้วก็กดเครื่องหมายหยุดชั่วคราวครับ หรือเครื่องหมายพอสนั่นเองในแท็บเล็ตของนักเรียนนะครับ ก็สามารถจะจดโจทย์ในช่วงของคำถามชวนคิดนะครับ ตอบในกระดาษรายงานนะครับ อันนี้อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามด้วย อ่ะมาเรียนกันเรื่องนี้ครับ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้เราทราบถึงคุณภาพและก็มาตรฐานของสินค้าชนิดนั้น ที่หน่วยงานภาครัฐได้กำหนดไว้นะครับ หน่วยงานภาครัฐอันนี้ก็คือคณะกรรมการอาหารและยานะฮะอันอันแรกนี่นะครับก็คือ เรื่องของเครื่องหมายอาหารและยานะครับ หรือที่เราอาจจะรู้จักกันว่าเครื่องหมายอย.นั่นแหละนะครับ เป็นเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าแล้วก็ ในเรื่องของ อาหารนะครับสำหรับการบริโภคเพื่อรับรองคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการอาหารและยานะครับ ผลิตภัณฑ์นั้นมีความปลอดภัยและก็น่าใช้นะครับ ก็คือหมายความว่าเครื่องหมายอย.จะให้กับสินค้าที่เป็นสินค้าบริโภคนะฮะ นั่นหมายความว่า อาหารขนมหรือว่าของใช้ต่างๆที่เป็นของบริโภคเนี่ยนะฮะจะต้องมีเครื่องหมายนี้เท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะอาหารเนี่ยสำคัญเลยต้องมีเครื่องหมายเหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับ โดยเครื่องหมายอย.นี้นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะฮะสัญลักษณ์ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวอ่างยอยักษ์นะครับ ภายใต้มีหมายเลขกำกับตามลำดับนะฮะมีด้วยกันหกตำแหน่งด้วยกันนะฮะ นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะฮะเวลาไปดูที่ปลากระป๋องดูที่ขนมเนี่ยเครื่องหมายอย.มีหกตำแหน่งจริงไหมดูด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ เลขจังหวัดที่ตั้งของสถานที่ ตำแหน่งที่สองก็คือสถานะของหน่วยงานที่อนุญาต และก็อันดับที่สามก็คือเลขประจำสถานที่ผลิต อันดับที่สี่ก็คือเลขท้ายของปีพศที่อนุญาต อันดับที่ห้าก็คือหน่วยงานที่อนุญาตผลิตผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ อันดับที่หกก็คือลำดับของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอนุญาตนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ยังดูไม่ออกดูหน้านี้เลยครับ นี่แหละครับ เลขอย.สำหรับอาหารนะฮะ จะมีด้วยกันสิบสามหลักนะฮะแต่หกตำแหน่งอ่านะครับหกตำแหน่งมีอะไรบ้างเมื่อกี้ครูบอกไปหมดแล้วลองดูหน้านี้ดีๆนะครับให้เวลาดูนิดหนึ่งครับ เอาล่ะบางคนถามว่าครูขาจดดีไหมคะ ก็จะจดก็ได้ครับแต่ถ้าจะไม่จดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถจะย้อนดูคลิปได้นะครับเพราะว่านี่คือการสอนแบบออนไลน์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เครื่องหมายมอกครับมอกเนี่ยนะครับเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานบังคับทั้งนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับมอกส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องหมายที่ให้กับ เครื่องหมายผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเครื่องหมายมอกเนี่ยก็จะมีเลขเหมือนกันนะฮะดูจากภาพนี้จะเห็นชัดเลยนะฮะก็คือมอกจะเป็นคำแรกนะฮะเห็นไหมครับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนี่คือคำย่อนะของมอกนะฮะ ต่อมาครับก็จะมี ลำดับในการออกเลขมอกครับ ซึ่งอยู่ในตัวเลขชุดหน้านะครับ แล้วก็มีขีด หลังจากนั้น ก็จะเป็นปีพศที่ออกเลขนะครับ ปีพศไหนก็ตามนี้เลยนะครับ เครื่องหมายมกเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่ สังเกตง่ายๆก็คือเหมือนลูกศรนะฮะ ลูกศรมีอยู่ด้วยกันสี่ทิศเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนไปหาดูได้ในเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โทรทัศน์ ที่หรือว่าจะเป็นในส่วนของตู้เย็น นะฮะ เตารีดอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะครับ สำหรับเครื่องหมายมอก ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาก็คือเครื่องหมายฮาลาลนะครับ ฮาลาลนี่แน่นอนนะนักเรียนรู้จักกันดีนะฮะ เป็นเครื่องหมายที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ อนุญาตให้ผู้ผลิตนำมาผลิตลงบนผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการรับรองให้กับผู้นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ให้สามารถอุปโภคแล้วก็บริโภคสินค้านั้นๆได้นะครับอ่าเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยนะครับนักเรียนรู้จักกันดีนะครับ ดูจากภาพเห็นชัดเลยนะ เขาจะบอกอะไรบ้างแน่นอนครับ อันแรกเนี่ยข้างบนนะครับ ก็คือเครื่องหมายฮาลาลนะครับ ต่อมาก็คือชื่อขององค์กรผู้รับรองนะครับ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และหลังจากนั้นนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็คือรหัสผลิตภัณฑ์แล้วก็กลุ่มสินค้านะครับ ตามมาด้วยรหัสบริษัท หรือว่าเลขทะเบียนของบริษัทนั้นๆนะครับที่ผลิต ต่อมาครับก็คือรหัสสินค้าผลิตภัณฑ์บริษัท แล้วก็เลขตามลำดับรายการนะครับ สุดท้ายของชุดเลขนะครับก็คือ เดือนปีที่อนุมัติหรือว่าออกผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ เครื่องหมายนี้ครูว่านักเรียนหาง่ายเลยนะฮะในสินค้าแล้วก็บริการ ที่นักเรียนรู้จักกันดีเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างในบ้านเรานะ ต่อมาครับ อันนี้คือเครื่องหมายที่เรียกกันว่าเครื่องหมายมาตรฐาน Q นะครับ เครื่องหมายมาตรฐาน Q เป็นเครื่องหมายสำหรับสินค้าเกษตรครับที่ได้รับการตรวจสอบคุณภาพอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยมีการตรวจสอบ สารปนเปื้อน เช่น สารพิษตกค้าง สารปนเปื้อน หรือว่าสิ่งอันตรายอื่นๆ ที่จะส่งผลเสียต่อผู้บริโภคนั่นเองนะครับ เครื่องหมาย Q นี่นะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ตามภาพเลยนะ ก็จะมี เลขกำหนดด้วยนะครับ ตำแหน่งตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือหมายถึงชื่อผู้ประกอบการ การตรวจสอบ มาตรฐานนะครับ ต่อมาตำแหน่งที่สองเนี่ยก็คือรหัส มาตรฐานสินค้าเกษตรที่ใช้ให้การรับรองนะครับ ที่เป็นเรื่องของการรับรองนั่นเองนะครับ ต่อมา ก็คือเครื่องหมายที่สามตำแหน่งที่สามก็คือชื่อผู้ได้รับใบรับรองนะครับ ก็จะใส่ไว้ที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็อาจจะมี คำภาษาอังกฤษมาอีกหนึ่งคำที่ตามมาก็คือ จี เอ พี นั่นเองนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อันนี้ลองไปหาดูนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นบริเวณที่อาจจะอยู่ในสินค้าที่เกี่ยวกับพวกผักพืชผักอะไรต่างๆนะครับ เวลาคุณแม่ไปซื้อมาก็จะมีถุงใส่มาใสๆนะครับในถุงนี้ก็จะมีตรา Q เนี่ยแหละครับลองไปหาดูนะว่าบ้านเราบริโภค สินค้าที่มีตราเครื่องหมาย Q หรือเปล่าโดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเกษตรนั่นเองนะครับโดยเฉพาะพวกผักพวก ถั่วฝักยาวหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่าไม่มีเลยอ่าอันนี้ต้องระวังนะครับ ต่อมา สิ่งที่ห้านะครับก็คือฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านั่นเองนะครับฉลากนี้นะครับบ่งบอกถึงระดับการใช้ไฟฟ้าและก็ข้อมูลเบื้องต้นเช่นประสิทธิภาพค่าใช้จ่ายต่อปีเพื่อให้ผู้ที่ใช้เนี่ยสามารถเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับอย่างเหมาะสมแล้วก็ประหยัด นะครับที่สำคัญฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยครับจะมีระดับความประหยัดตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าครับโดยที่เบอร์ห้าจะหมายถึงการประหยัดไฟมากที่สุดนะครับ มาดูครับในฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยนะฮะ มีอะไรบอกเราบ้างนะครับแน่นอนตัวเลขตัวใหญ่ๆตรงกลางนี่นะครับก็คือตัวเลข ประหยัดไฟนั่นเองนะครับบอกไปแล้วว่าเบอร์ห้าก็ต้องประหยัดไฟสูงสุดนะครับ ต่อมาก็คือ ระบุปีที่ทดสอบค่าพลังงานนะครับ ต้องดูด้วยนะเขาทดสอบมาเมื่อปีไหนผลิตภัณฑ์นี้ผลิตมาเมื่อปีไหนนะครับ ต่อมานะฮะก็คือเรื่องของการแสดงการใช้พลังงานไฟฟ้าต่อปีแล้วก็ค่าไฟฟ้าต่อปีครับว่า จะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าอย่างในตัวอย่างที่ให้มานะครับเป็นเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะฮะ ว่าแอร์ตัวนั้นแอร์ตัวนี้เนี่ยประหยัดไฟเท่าไหร่นะครับและต่อปีเราจะต้องเสียค่าไฟต่อปีเท่าไหร่ถ้าใช้แอร์ตัวนี้นะ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของมีลายน้ำนะครับสัญลักษณ์ของกระทรวงพลังงานตรงกลางฉลากนะครับก็คือกระทรวงที่รับรองในเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ฉลากเบอร์ห้านั่นแหละนะครับสุดท้ายครับก็คือ เรื่องของ หน่วยงานที่กำกับดูแลสัญลักษณ์นะครับก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับแล้วก็กระทรวงพลังงานด้วยตัวอักษรสีขาวบนพื้นสีเขียวนะครับถามว่าทำไมต้องมีครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนครับทางด้านของการไฟฟ้าเขาจะเป็นคนที่เอาไปทดสอบเป็นคนเอาไปวิเคราะห์นะครับก่อนที่จะให้ฉลากมานะครับแล้วก็ทางกระทรวงพลังงานเขาก็รับรองนะครับหลังจากทดสอบมาแล้วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นนั้นมีการประหยัดไฟมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าสูงสุดนะครับประหยัดไฟมากก็เบอร์ห้าครับลดลงมาก็เบอร์สี่นะครับถ้าเป็นนักเรียนจะเรียกเบอร์ไหนครับ ลองดูนะครับ ต่อไปครับมีอีกครับ เครื่องหมายฉลากเขียวครับ อ่าเครื่องหมายนี้นี่อาจจะเป็นเครื่องหมายที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเราสักเท่าไหร่นะเครื่องหมายฉลากเขียวครับก็คือ สินค้าที่ได้รับการรับรองด้วยฉลากนี้นะครับจะเป็นสินค้าที่มีองค์ประกอบกระบวนการผลิตการใช้ตลอดจนการทิ้งทำลายที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าสินค้าประเภทเดียวกันที่ไม่ได้รับการรับรองนะครับสำหรับเครื่องหมายฉลากเขียวนี่นะฮะก็จะอยู่ในสินค้าที่เป็น พวกบรรจุภัณฑ์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราก็จะนึกถึงบรรจุภัณฑ์ที่เป็น กล่องกระดาษนะฮะนึกถึงเวลาเราไปซื้อข้าวนะฮะเราไปซื้อข้าวนะครับ เวลาสั่งข้าวมาเนี่ยแม่ค้าก็จะให้กล่องที่ใส่ข้าวของเรามานะครับซึ่งแน่นอนมันจะต้องไม่ใช่กล่องโฟมนะครับ กล่องที่จะต้องใช้เนี่ยเป็นกล่อง กระดาษและสามารถจะรีไซเคิลได้ด้วยอีกต่างหากนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะได้รับ ฉลากเขียวมานะฮะฉลากเขียวมาอันนี้ต้องหากันหน่อยละเพราะว่า ต้องหาตัวอย่างกันหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยจะพบเห็นมากน้อยเท่าไหร่แต่มีนะครับแต่มีนะฮะแต่มีอันนี้เราต้องไปหาดูกันแล้วกันนะครับตามกล่องข้าวตามอะไรต่างๆที่เขา ติดในเรื่องของฉลากเขียวเอาไว้หรือว่าติดเอาไว้นั่นเองนะครับก็ลองดูเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะครับก็ลองดูครับสำหรับฉลากเขียวครับอันนี้คือฉลากลำดับที่หกนะครับ อีกอันนึงนะครับอันนี้เครื่องหมายอะไรครับ โอ ท็อป นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับโดยมีการเลือกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมาจากแต่ละตำบลนะครับมาประทับตาว่าผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป นะครับหรือว่า One ตำบล One Product นะครับอันนี้เนี่ย ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ใช่อย่างตำบลผมมี โอ ท็อป เหมือนกันนะฮะอันนี้ต้องดูนะครับว่า โอ ท็อป เหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องมีการไปประกวดก่อนนะก็เป็นการประกวดในระดับ ประเทศเลยนะครับทุกปีเขาก็จะมีการจัดงานกันแล้วก็ประกวดสินค้า โอ ท็อป เนี่ยนะฮะซึ่งครูเคยไปเดินนะครับงานแบบนี้โอ้สินค้าเยอะมากสินค้าน่าซื้อน่าใช้น่ารับประทานเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้า สินค้าตัวไหนนะครับเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็มีการผลิตที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นการผลิตมาจากชุมชนโดยแท้จริงเนี่ยเขาก็จะได้รับรางวัล โอ ท็อป ห้า ดาวด้วยนะ โอ ท็อป ห้า ดาวเนี่ยก็จะเป็นรางวัลซึ่งจะให้มาพร้อมๆกับตราที่เขียนว่า โอ ท็อป หรือว่า One ตำบล One Product เนี่ยแหละครับมาติดที่ผลิตภัณฑ์ของสินค้านั้นๆนะครับอันนี้ต้องไปหาดูนะครับผลิตภัณฑ์แบบนี้บางคนนะครับก็จะได้รับมาเป็นของฝากเป็นขนมที่คุณแม่เคยซื้อมาก็ลองไปดูครับมีตรานี้ติดอยู่หรือไม่นะครับสำหรับขนมเป็นขนมพื้นเมืองอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูว่ามี โอ ท็อป แบบนี้หรือไม่นะครับนี่คือ ผลิตภัณฑ์หมายเลขเจ็ดครับก็คือเครื่องหมายที่ชื่อว่า โอ ท็อป นั่นเองนะครับ เอาละครับมาถึงใบงานแล้ว ใบงานตรงนี้นะครับต้องใช้ อุปกรณ์เครื่องมือที่มีอยู่ในมือด้วยก็คือแท็บเล็ตด้วยนะครับหรือว่าใครมี มือถือก็พอช่วยได้นะครับ ใบงานนะครับดูตรงนี้เลยครับใบงานเรื่องเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าครับ คำสั่งก็คือให้นักเรียนค้นหาเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าเจ็ดแบบครับเจ็ดแบบมาจากไหนครับมาจากเมื่อกี้เลยครับ ตลอดทั้งคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งอยู่ในบ้านตนเองนะครับต้องอยู่ในบ้านนะครับ ต้องอยู่ในบ้านนะครับพร้อมถ่ายภาพ แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนั่นหมายความว่าไงครับ ถ้านักเรียนหาเครื่องหมายรับรองคุณภาพเจอหนึ่งอันนะครับอย่างเช่นหาอย.เนี่ยน่าจะหาง่ายหน่อยนะก็ถ่ายมาครับถ่ายรูปคู่กับตัวเราเลยนะฮะถ่ายรูปคู่กับตัวเราเลยนะครับพอถ่ายมาเสร็จนะครับนักเรียนก็เอารูปลงในไฟล์ Word นะฮะแล้วก็ ตอบมาว่าหนึ่งชื่อผลิตภัณฑ์นี้เป็นอะไรครับเป็นปลากระป๋อง เป็น อะไรฮะผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารนู่นนี่นั่นนะฮะ ถ่ายรูปมาเลยนะต้องมีรูปนักเรียนด้วยนะครับครูจะได้รู้เลยว่านี่คืองานของนักเรียนนะครับ ต่อมาครับ คำถามก็คือเครื่องหมายรับรองคุณภาพนี้คือเครื่องหมายอะไรครับตอบมาเลยครับ อย่างเช่นเครื่องหมายอย.ครับอ่าเครื่องหมายอย.เนี่ยก็เขียนเลยครับเครื่องหมายอย.ครับ อันนี้ไม่ยากใช่ไหมครับ เจ็ดแบบเนี่ยดูได้จากในคลิปนะครับมีอะไรบ้างตัวอย่างไปดูได้เลยนะครับ ว่าเออมันมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับที่สำคัญผลิตภัณฑ์ชื่อผลิตภัณฑ์เขียนมาเลยครับแต่ละอย่างเป็นผัก นะฮะในฉลากเขียวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะหรือเป็นตู้เย็นนะครับใน ฉลากที่เรียกว่าฉลากเบอร์ห้าอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือการยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับนักเรียนพอเข้าใจนะครับพอเข้าใจนะครับไม่ได้ยากอะไรเมื่อถ่ายรูปมาครบแล้วนะครับก็ทำทีละรูปเลยนะครับรูปแรกนะฮะ ท่านจะเลือกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะชื่อผลิตภัณฑ์เป็นการตอบนะครับข้อที่สองเครื่องหมายรับรองคุณภาพคืออะไรเขียนมานะครับพอเสร็จปุ๊บก็เริ่มอันที่สองลงรูปลงชื่อผลิตภัณฑ์ลงเครื่องหมายนะครับไปจนถึงอันที่เจ็ดเลยนะครับสามารถที่จะทำได้บนไฟล์ Word นะครับไม่ต้องปริ้นมาก็ได้นะครับส่งเป็นไฟล์ Word นะครับก็จะสามารถที่จะทำให้งานนี้เสร็จสิ้นที่สำคัญอย่าลืมเขียนอะไรครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เลขที่นะฮะมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับชื่อนามสกุลเลขที่นะครับมาให้เรียบร้อยด้วยกันนะครับเนี่ยครับนักเรียนสามารถทำได้ในไฟล์ Word นะครับพร้อมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะครับและทำการโพสต์ แล้วก็บันทึกในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาเทอมสองในห้องไลน์ของนักเรียนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ เอางานมาโพสต์นะครับหลังจากโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ใส่ในอัลบั้มซึ่งครูสร้างไว้ให้แล้วนะครับของทั้งสองห้องเลยนะครับครูสร้างอัลบั้มของวิชาสังคมศึกษาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปใส่เอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นหลักฐานนะครับว่านักเรียนนั้นได้ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนักเรียนส่งงานไปแล้วนะครับครูก็จะมีสติ๊กเกอร์ตอบกลับไปบนไลน์ของห้องนักเรียนนักเรียนนะครับว่าห้องเรียนของนักเรียนนักเรียนที่ส่งมาเนี่ยครูได้ตรวจแล้วนะครับแล้วก็รับงานของเธอแล้วนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนสามารถจะอ้างอิงได้ด้วยนะครับว่านักเรียนได้ส่งงานในวิชาสังคมศึกษาหรือวิชาประวัติศาสตร์ที่คุณครูสอนไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานเพื่อจะให้ผู้ปกครองได้ดูด้วยนะครับว่าในอัลบั้มเนี่ยมันมีอยู่จริงนะฮะมันมีอยู่จริงนะครับเกิดข้อผิดพลาดอะไรต่างๆก็จะได้ตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยข้อสอบถามปัญหาสอบถามได้ในห้องไลน์เท่านั้นนะครับขอย้ำนะครับว่าในห้องไลน์เท่านั้นนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนครับให้นักเรียนส่งงานตามที่กำหนดด้วยกันละกันนะครับส่งงานตามกำหนดเพราะว่าคลิปนี้ออกไปเนี่ยอันที่สี่อันที่ห้าแล้วนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ในภาคเรียนที่สองนะครับมีนักเรียนส่งงานใน อัลบั้มที่ครูสร้างขึ้นเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับมีหลายคนยังนิ่งเฉยยังไม่ได้ทำส่งยังรอรีอยู่นะครับก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่านักเรียนจะรออะไรอยู่นะครับก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจนะครับส่งงานเพราะภาคเรียนที่สองคือภาคเรียนสุดท้ายสำหรับการเรียนที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งแล้วในชั้นป หก นะครับ เพราะถ้า นักเรียน ส่งงานไม่ครบนะครับผลการเรียนก็จะมีศูนย์มีรอแน่นอนนะครับขอยืนยันว่ามีแน่นอน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่ออนาคตของนักเรียนนะครับจะต้องทำแล้วก็จะต้องส่งงานให้ครบนะครับใครส่งไม่ครบก็ ไปทบทวนดูนะครับจากคลิปก่อนๆได้นะครับจากคลิปก่อนๆได้ซึ่งก็มีอยู่นะครับซึ่งก็มีอยู่ในห้องไลน์ของนักเรียนนะครับไปไล่ดูครับปัดจากข้างบนมานะครับแล้วก็ไล่ดูมันจะมีอยู่ครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของคลิปต่างๆนะครับก็ขอให้นักเรียน ส่งงานให้ครบด้วยกันละกันนะครับแล้วก็ ทำงานให้สวยงามตกแต่งให้สวยงามนะครับอันนี้ให้ส่งเป็นไฟล์ Word นะครับไม่ต้องส่งเป็นกระดาษก็จะสะดวกมากขึ้นในการตกแต่งนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ